สวัสดีค่ะ เคยไหมคะ คอมอยู่ดีๆก็ช้าลง มีโฆษณาเด้ง หรือเปิดเว็บไม่เป็นปกติ ถ้าใช่ คอมของคุณอาจจะติดไวรัสแล้ว วันนี้เราจะมาแชร์วิธีแก้ไขแบบง่ายๆ แค่ทำตามไปทีละขั้นตอน คอมก็กลับมาปกติได้ค่ะ เริ่มจากการตัดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อนค่ะ เพื่อป้องกันไวรัสส่งข้อมูลออกไปหรือแพร่กระจาย ถ้าใช้ Wi-Fi ให้คลิกซ้ายที่ไอคอน Wi-Fi แล้วเลื่อนไปยังไอคอน Wi-Fi อีกครั้ง แล้วคลิกซ้ายเพื่อ disconnect ได้เลยค่ะ เป็นการตัดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะกดปุ่ม Start ขึ้นมาและมองหาหัวข้อ Setting หลังจากนั้นเราจะไปตรงหัวข้อ Privacy and Security หลังจากนั้นเราจะมองหา Windows Security จะอยู่เมนูแรกนะคะ ถ้าในเครื่องนี้ หลังจากนั้นเราจะกดไปยังหัวข้อ Virus and Threat Protection ค่ะ จะกดยังหัวข้อ Scan Options ให้เราเลือก Full Scan ค่ะ ให้มันสแกนทุกไฟล์ที่มีในเครื่องเลยค่ะ กด Scan Now ค่ะ หลังจากนั้นมันจะเริ่มทำการสแกน เราก็รอเวลาไปหาอย่างอื่นทำรอได้เลยค่ะ จากภาพนี้นะคะ จะเห็นว่า Windows ตรวจพบไฟล์ต้องสงสัยชื่อว่า แฮกทู วิน สามสิบสอง Keygen ซึ่งเป็นประเภท Keygen หรือโปรแกรมปลดล็อกเถื่อน ที่มักมาพร้อมกับไวรัสหรือมัลแวร์ ถึงแม้บางคนอาจจะคิดว่าเป็นแค่โปรแกรมแคร็กธรรมดา แต่จริงๆแล้วไฟล์แบบนี้มีความเสี่ยงสูงมาก เพราะอาจจะแฝงมัลแวร์ที่ขโมยข้อมูลหรือเปิดช่องให้แฮกเกอร์เข้ามาในระบบได้ เราจะเห็นคำว่า Active หมายถึงมันยังทำงานอยู่ในระบบตอนนี้เลย ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำคือกดปุ่ม Start Action ด้านล่างนี้ เพื่อให้ Windows ทำการลบ หรือกักกันไฟล์ออกไปจากเครื่องให้เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการล้างไฟล์ขยะค่ะ กดปุ่ม Windows และ R แล้วพิมพ์คำว่า เปอร์เซ็นต์ temp เปอร์เซ็นต์ คำว่า temp สะกดว่า T E M P นะคะ แล้วเราก็คลิกคำว่าโอเค หรือว่ากด Enter ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นลบทุกไฟล์ที่ขึ้นมาค่ะ กด Ctrl และ A เป็นการเลือกทุกไฟล์และกด Delete เลยค่ะ มีบางตัวไม่ได้เรากด Skip ไปนะคะ หลังจากลบทั้งหมดแล้ว เครื่องเราจะเบาขึ้นและช่วยลดสิ่งที่ไวรัสอาจจะแฝงอยู่ได้ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูว่าเครื่องเราเปิดโปรแกรมอะไรอัตโนมัติไว้บ้าง โดยการกดที่ Ctrl และ Shift และ Escape พร้อมกัน เพื่อเปิด Task Manager แล้วไปที่แท็บ Startup Apps เราจะปิดโปรแกรมที่เราไม่รู้จักหรือดูน่าสงสัยเช่น ชื่อแปลกๆ และไม่มีไอคอนค่ะ ตัวอย่างก็จะมี สอง แอปนะคะ เป็นชื่อแปลกๆ และยังไม่มีไอคอนค่ะ เราจะทำการปิดไปค่ะ และถ้าขึ้นแบบนี้นะคะ ก็แปลว่าเราปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปเช็คโปรแกรมที่เราติดตั้งไว้ด้วยนะคะ เข้าไปที่ Setting เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราจะเลือกหัวข้อแอปค่ะ เราก็จะเลือกหัวข้อแรกค่ะ แอปที่เราติดตั้งไว้ แล้วเราก็จะเลื่อนดูโปรแกรมที่เราไม่เคยลงเอง ไม่รู้จัก หรือดูเป็นโฆษณาแฝง ให้เราถอนการติดตั้งออกได้เลยค่ะ ในตัวอย่างนี้ลองเลื่อนดูแล้ว ปรากฏว่าไม่มีค่ะ แต่ว่าเราจะมาบอกวิธีการถอนการติดตั้งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โปรแกรมนี้ค่ะ ให้เรากดตรงจุด สาม จุดนะคะ แล้วก็กด uninstall ได้เลยค่ะ มันจะถามอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราก็กด uninstall อีกรอบเป็นการถอนการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าทำครบทุกขั้นตอนแล้ว แต่ยังเจอปัญหาเดิมอาจจะต้องรีเซ็ตเครื่องค่ะ ให้ไปที่เมนู Setting เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็จะเลือกหัวข้อ System นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ เลือกหัวข้อ Recovery ค่ะ หลังจากนั้นเราจะ Reset this พี ซี ค่ะ ถ้าเราอยากลบแบบสะอาดหมดจดจริงๆ ให้เลือก Remove Everything ค่ะ แต่อย่าลืมสำรองข้อมูลก่อนนะคะ เพราะว่าข้อมูลเราจะหายหมดเลยค่ะ สรุปอีกทีนะคะ ถ้าคอมของคุณติดไวรัส ให้ปิดเน็ต สแกนไวรัส ล้างขยะ ปิดโปรแกรมแปลก ลบโปรแกรมน่าสงสัย รีเซ็ตถ้าจำเป็น แค่นี้ก็ช่วยให้เครื่องของคุณปลอดภัยขึ้นแล้วค่ะ